จากกรณีดราม่าค่ะสำหรับโฆษณาค่ายโทรศัพท์ยักษ์ใหญ่อย่าง Apple ค่ะที่มีการมาถ่ายทำในประเทศไทยและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นการด้อยค่าประเทศไทยหรือเปล่าที่มีการแสดงให้เห็นในลักษณะโฆษณาที่ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ทันสมัยแล้วก็ล้าหลังไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือว่าโทนสีในการโฆษณาตัวดังกล่าว ซึ่งหลายๆคนค่ะก็มองว่าโฆษณาตัวนี้เหมือนตั้งใจจะเหยียดคนไทยว่าเป็นประเทศที่ 3 หรือเปล่าและก็มีเหล่าดาราคนดังอินฟลูเอนเซอร์ค่ะออกมาเรียกร้องให้ Apple เนี่ยออกมาขอโทษประเทศไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทางด้านครูเดวิดค่ะที่ออกมาเรียกร้องปกป้องความเป็นไทย จนมีทางด้านสำนักข่าว CNN ค่ะติดต่อมาขอสัมภาษณ์ ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะ Apple ก็ได้ออกมาแถลงขอโทษพร้อมยุติการเผยแพร่โฆษณาตัวดังกล่าวแล้วที่มีการมาถ่ายทำในประเทศไทย ขณะเดียวกันค่ะทางด้านคุณวิชัยนักเขียนแล้วก็ครีเอทีฟได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอีกแง่มุม หลังจากที่ Apple เนี่ยยุติการเผยแพร่โฆษณาตัวดังกล่าวโดยได้ระบุข้อความว่าโฆษณา Apple ที่หายไปในสายตา Creative บวก Production House เราเสียอะไรไปบ้าง ข้อ 1 ก็คือเขาบอกว่าเราค่ะเสีย reference อันมีค่าไป 1 เรื่อง สิ่งที่มีมูลค่ามากๆในหนังเรื่องนี้ คือการถ่ายทอดภาพกรุงเทพในมุมใหม่ๆ ที่ไม่ได้มีแค่วัดหรือเยาวราช หรือซอยคาวบอยหรือพัทยาเท่านั้นคำว่าเสีย reference ถือเป็นเรื่องใหญ่ประมาณหนึ่งเพราะ reference มันคือสิ่งที่คนทำหนังเรื่องต่อๆไป จะมาดูและมาหาข้อมูลในการถ่ายทำแล้วไอ้หนังเรื่องนี้เขาก็บอกว่ามันมีช็อตที่ดีมากๆในการดูเพื่องานในอนาคต แต่เมื่อถูกลบออกไปแบบนี้เขาก็บอกว่ามันก็ทำให้เสีย reference ไป และข้อที่ 2 ค่ะเขาก็บอกว่าเมืองไทยจะกลายเป็นบทสนทนาต่อว่าอย่าไปถ่ายที่ประเทศไทยเพราะว่า Apple เคยมีปัญหาเราไปที่อื่นดีกว่า ส่วนข้อที่ 3 ทีม production ถ่ายทำของไทยเสียโอกาสเยอะมากๆ โอเคแหละเขาบอกว่ามีกองหนังเมืองนอกมาถ่ายทำที่เมืองไทยเยอะอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่เขาก็เอาไทยไปทำให้เป็นประเทศอื่นที่ล้าหลัง เหมือนแคนาดาที่มักจะถูกถ่ายทำเป็นอเมริกา พร้อมกันค่ะผู้โพสต์ยังบอกว่าหนังเรื่องนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรจะทำให้เมืองไทยน่าถ่ายทำเพราะว่ามีช็อตที่สวยๆให้เลือกถ่ายและมีทีมงานที่โคตรเก่งรับรองงานได้ และเขายังได้เล่าอีกค่ะว่าเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยเขาทำโฆษณาให้กับลูกค้ามาเลเซีย อินโด และก็สิงคโปร์และระหว่างออกกอง ลูกค้าเดินมาบอกกับเขาค่ะว่าทีมงานถ่ายทำหนังของเมืองไทยเนี่ยเก่งมากๆในเวทีระดับโลก พร้อมกับบอกอีกว่าถ้าหนังเรื่องนี้ไม่มีปัญหาเมืองนอกจะถามว่าหนังเรื่องนี้ใครหา location ใครถ่ายใครจัดการกอง และเขาบอกว่าทั้งหมดก็คือคนไทยเป็นคนจัดการนั่นเอง ตอนนี้หนังเรื่องนี้หายไปแล้วทีมงานไทยกลุ่มใหญ่ๆที่ทุ่มเททำงานนี้ ซึ่งเชื่อว่ายากมากๆก็กลายเป็นว่าไม่มีผลงานอะไรเหลือเลย คนกลุ่มนั้นไม่เคยทำงานนี้เลย โอกาสในอนาคตที่อาจจะเกิดจากงานนี้หายไปเลย และนั่นถือเป็นมูลค่าที่มากที่สุด พร้อมกับคุณวิชัยค่ะยังได้ลงท้ายไว้ว่าพ่อฝรั่งหัวใจคนไทย ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่คุณวิชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนั่นเองค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว